ชมทุกท่านด้วยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตัว Friendly Flyer Saucer with Area ห้าสิบเอ็ด Shirt เนาะซึ่งเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อใน Toy Code ที เอช นะฮะ ก็ ส่วนเรื่องของ เอ่อวิธีการรับของแท้ๆที่ว่าได้จาก Gift Card เนี่ย อันเนี้ยมันต้องเข้าเว็บของ Gift Card ที เอช เนาะเอ้ยไม่ใช่ Gift Card ที เอช Roblox Gift Card ที่ว่าอยู่ใน เว็บไซต์นะ มันต้องซื้อแบบนั้น ซึ่งผมทำให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันเสี่ยงที่ว่าผมนั้นจะแบบ อ่า เสียเงินฟรีๆเนาะ เพราะว่าผมเคยลองมาแล้ว เหมือนว่ามันจะไม่รับรองนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเนาะ ก็ผมก็เลยเปลี่ยนใจมาสอนมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับไอเทมฟรีในนี้เลยดีกว่า นะฮะ ก็วิธีการรับตัวเนี้ยก็คือให้ท่านผู้ชม อ่า ต้องมีต้องทำการอ่าเข้าสู่ระบบก่อน พอท่านผู้ชมเข้าสู่ระบบเนี่ย วิธีการเติมเงินก็คือให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้กดเติมเงิน หลังจากนั้นเนี่ยแล้วก็ให้เข้าแอป True Money Wallet นะฮะ แล้วก็ให้เราหาซองอังเปาเนาะ ท่านผู้ชมต้องมีเงินก่อนนะฮะ ก็พอกดส่งซองของขวัญเสร็จปุ๊บ ท่านผู้ชมก็ทำการกรอกจำนวนเงินเลย แล้วก็ เลือกกรอกจำนวนคนที่รับซองก็คือคนรับซองคือหนึ่งคนเท่านั้นนะฮะ แล้วก็กดสร้างซองมูลค่ารวมตามจำนวนที่เรานั้นจะ ใส่เลยนะฮะ พอเราใส่ตามจำนวนที่เราจะใส่เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้ลิงก์เรามาเนาะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาเลยนะฮะ เงินร้อยบาท โอเค พอผมได้เงินร้อยบาทเสร็จแล้วล่ะ ก็คือท่านผู้ชม เอ่อกดเลือกซื้อสินค้านะ ก็คือตัวไอเทมของเราแหละเนาะ ก็กดโค้ดการันตีเลย แล้วก็เลื่อนลงมา เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เหลืออยู่หกชิ้นนะ ให้รีบมาซื้อก่อนมันหมด แล้วก็ใส่ชื่อของเราไปเลย โอ้ โอเค พอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ย เรากดซื้อเลยนะฮะ โอเค แล้วเราก็ไปตรงโปรไฟล์ของเรา กดประวัติการทำรายการนะฮะ หลังจากนั้นก็ให้กดประวัติการสั่งซื้อ นี่ เลื่อนลงมานะฮะ มันจะมีโค้ดอันนี้อยู่ ให้เรากดรับไปเลย ให้กดคัดลอกไปเลย แล้วก็มาตรง เอ่อ จุดเดิมอะนะฮะ ก็คือสินค้าทั้งหมดเนาะ แล้วก็รอ แล้วก็ให้ไป อ่า ช่องไหนก็ได้นะฮะ อย่างเช่น ผมจะใส่โค้ด ผมเอาแค่โค้ด เอ้ย ผมเอาแค่ลิงก์เฉยๆ เราไม่ได้ต้องการจะซื้อของนะ แล้วก็กดอันไหนก็ได้ที่มันมีลิงก์เนาะ แล้วกดใส่โค้ดที่นี่เลย พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาเด้งในหน้า Roblox slash redeem เนาะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะฮะ ใส่รหัสที่เรานั้นได้มาเนาะ โอเค หลังจากนั้นก็กด go ไปเลย รอนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ผมได้ตัว ยู เอฟ โอ แล้วก็ตัวเสื้อเชิ้ต Area ห้าสิบเอ็ด แล้วเนาะ ก็กดกลับไปแลกเลยนะฮะ โอเค ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันเนาะ ก็ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย หรือซื้อเสื้อผม discord กดติดตามแฟนเพจด้วย อย่าลืมซื้อกางเกงด้วย สำหรับนี้ลาไปเป็นแล้วครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย วันที่ ยี่สิบหก นะฮะ จะมีคลิป vlog ด้วย อย่าลืมรับชมด้วยนะครับ